และนี่ก็คือ Tor-M1 ที่ปัจจุบันในเกมตอนนี้ชาติผู้ให้กำเนิดอย่างสหภาพโซเวียตยังไม่มีในเกม แต่กลับมาเป็นยานพาหนะสายวิจัยให้กับชาติจีน กับคุณลักษณะอันโดดเด่นกับการยิงจรวดแซมที่ไม่เหมือนใคร มันจะทำการดีดลูกจรวดออกมา และจะมี thrust vector ควบคุมทิศทางของหัวรบ โดยจรวดแซมที่ใช้งานนั้นก็คือ เก้า เอ็ม สามสามหนึ่ง เป็นแซมขนาด สองร้อยสามสิบเก้า มิลลิเมตร ทำ top speed ความเร็วสูงสุดได้ แปดร้อยห้าสิบ เมตรต่อวิ สามารถทนแรง G สูงสุดได้ สี่สิบสอง จี กับระยะยิงไกลสุด สิบสอง กิโลเมตร มันมาพร้อมกับ ที เอ็น ที แปดจุดหก กิโลกรัม โอ้มาละ บินต่ำมากครับ Harrier โอเค อืม ไฮด้า มีเครื่องบินกำลังมาครับ เห็นเมื่อกี้ดิ่งลงมาแวบๆ ปิดเรดาร์ไปก่อน เสียงมาละ เขาบินต่ำอยู่ นี่ไง เอฟ สิบหก ใกล้เกินไป แหมถ้าติดปืน สามสิบ มิลนะ เมื่อกี้น่าจะยิงได้ แซมเรามันวงเลี้ยวไม่ดี ตอนเริ่มต้นนะครับ คือมันจะยกตัวขึ้นก่อนนะ มาแล้วมาแล้ว ไอ อาร์ เอส ที ล็อกไม่ได้อะ คุมมือ ปัญหาของคันนี้ก็คือ ไอ อาร์ เอส ที มันล็อกไม่ค่อยติดนี่แหละครับ เอฟ สิบหก ถูก เจ เอช เจ็ด เอ ยิงร่วงไปแล้วนะครับ ร้อย เอ็ม คิว วัน อ๋อครับ ไทเกอร์ โอเคโดน มาแล้ว ผมล็อกด้วย ไอ อาร์ เอส ที ไม่ติดเลย โอเคโดน สู้เพื่อนเรา ด้านหลัง เอฟ สิบหก เอฟ สิบหก ครับ โอเคโดน บินต่ำ ยิงสกัด น่าจะเป็นมาวูลิก โอเค แล้วก็มาวูลิกอีกลูก สกัดไม่โดนลูกสุดท้าย เอ จี เอ็ม ลอยมาระยะประชิดกันเลย เอฟ สิบหก ก็บินออกไป เอฟ สิบหก ครับ โอเค โดนเฉียวๆก็เข้าฮิต เอฟ สิบหก สี่ โดนไหม โอ้ nice โอเค เป็น ซี เอส หนึ่ง แดกสิบ โอ้ สิบหกกิโล เรายิงได้ไม่ถึงนะ <laughs> ก็เดี๋ยวรอสกัด พวกอาวุธเขาให้เพื่อนเรายิงไป เข้าระยะ ถึงไหมนะ ไม่โดน เขี่ยออกนอกระยะไปละ เอฟ สิบหก ครับ บินหันข้างให้ยิงยาก โอ้ย โดน โอเค ยิงโดนเลยครับ นึกว่าจะไม่โดนซะละ มาอีกแล้วครับ สิบกิโล เอฟ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อีกหนึ่งลูกครับ โอเค เรียบร้อย โอเค โดน ได้แท็ก นิดหนึ่ง โอ้โหเขายิงผมไม่โดน โอเค <laughs>